ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานีรถไฟกันตังค่ะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของสายนี้ค่ะ สายรถไฟนี้ แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆ ผ่าน <laughs> โรงแรมก็จะเป็นอีกสถานีโรงแรมที่เราพักกันค่ะ ชื่อ ค่ะ ช่างเหอะ แล้วค่อยรู้ทีหลัง อะไรเมอร์เซเดอแซงอะไรนะคะ ที่เราพักอยู่2 คืนนะคะ
แต่ฝั่งห้างนะมันเห็นดำดำ
ค่ะ นี่
ไม่เห็นนี่ไม่เห็น
ก็เป็นสถานีรถไฟกันตังนะคะ แล้วดูอาคารสิคะ ดูความเก่าแก่ก็พอๆกับอยุธยาเลยค่ะ อายุคงไล่เลี่ยกับสถานีที่อยุธยาค่ะ
ใส่แว่นนะ
สุดปลายทางฝั่งอันดามันค่ะ ปี 2456 สถานีก่อนคุณพ่อแม่ชีเกิดอีกสถานีรถไฟกันตัง เขาก็อายุมากพอสมควรนะคะ สถานีนี้ค่ะ เขาอายุ100 กว่าแล้วค่ะ แก่กว่าคุณพ่อคุณแม่แม่ชีตั้ง 7 ปีเนี่ย